กระโปรงใส่ทำงานที่มาพร้อมกับความสวยหรู luxury เป็นกระโปรงที่เราใช้เลือกใช้ผ้าที่เป็นผ้านำเข้าจากต่างประเทศค่ะนะคะ กระโปรงของแหม่มตัวนี้เป็นกระโปรงที่ไม่ต้องมีซับในมากวนใจค่ะเนื้อผ้าของแหม่มจะหนานุ่มเด้งแล้วก็มีน้ำหนักดีมากๆ ที่สำคัญไม่ต้องมีซับในค่ะนะคะ ไม่ต้องมีซับในมาเวลาที่เราเหงื่อออกแล้วมาติดซับในอะไรแบบนี้ไม่ต้องมีนะคะ ลืมตรงนั้นไปเลยค่ะนะคะ กระโปรงตัวนี้มาในเวอร์ชันของงานย้วยยาวหรือเขาเรียกว่าย้วยวงกลมสูงล่างค่ะนะคะรุ่นนี้นะคะสวยมากงานย้วยยาวหรือเรียกว่ากระโปรงทรงบาร์บี้ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบความหรูหรา luxury และใส่สบายดูแลง่ายที่สำคัญมีความคล่องตัวค่ะ จะยืนจะนั่งนะคะ ใส่ทำงานได้แบบสบายมากๆค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ กระโปรงงานย้วยยาวหรือเรียกว่าย้วยวงกลมหรือเขาเรียกว่ากระโปรงทรงบาร์บี้ตัวนี้นะคะพิมพ์รหัสค่ะนะคะยอยักษ์ยอยักษ์และก็ตามด้วยเอวรหัสดูดแบบขึ้นหน้าจอชัดเจนนะคะ กระโปรงของแหม่มทุกตัวจะมีตั้งแต่เอว26ถึง36ค่ะ26 28 30 32 34 36นะคะย้วยยาวหรือเรียกว่าย้วยวงกลมเนื้อผ้าเด้งๆแบบนี้ เนื้อผ้าหนานุ่มเด้งมีน้ำหนักที่สำคัญไม่ต้องมีซับในมากวนใจค่ะนะคะ พิมพ์รหัสยอยักษ์ยอยักษ์แล้วก็ตามด้วยเอวนะคะ ยอยักษ์ยอยักษ์ตัวนี้เป็นงานย้วยยาวหรือเขาเรียกว่าย้วยวงกลมค่ะนะคะ และตัวที่2ค่ะนี่เป็นกระโปรงแยก8ชิ้น กระโปรงใส่ทำงานที่เป็นตัว high-end ขั้นสุดเลยค่ะนะคะ กระโปรงใส่ทำงานตัวนี้คุณพี่ดูค่ะ นี่เลยค่ะ แยก8ชิ้นให้นะคะแยก8ชิ้นให้แบบนี้เลยค่ะนะคะ เป็นกระโปรงใส่ทำงานที่ดูฮารูฮารามากๆแล้วก็หรูมากๆด้วยค่ะนะคะ ตัวนี้พิมพ์รหัสดอเด็กดอเด็กแล้วก็ตามด้วยเอวค่ะนะคะดอเด็กดอเด็กตัวนี้จะโปรโมชั่นให้ราคาพิเศษนะคะ F มาได้เลย มีเอว26ถึง36ค่ะตัวนี้ค่ะนะคะ พิมพ์รหัสดอเด็กดอเด็กแล้วก็ตามด้วยเอวนะคะ กระโปรงหางปลาแยก8ชิ้น ผ้าโรเชฟนาโน ผ้านำเข้าจากต่างประเทศ ตัดเย็บโดยทีมช่างคุณภาพของนรินทร์ไหมไทยค่ะนะคะ มาเลย และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นตัวที่เป็นงาน top ที่สุดของแหม่มคือตัวนี้เลยนะคะ นี่คือกระโปรงทรงสอบที่ไม่เหมือนทรงสอบทั่วๆไปสูงล่างค่ะนะคะมาเลย กระโปรงทรงสอบที่เก็บ shape เก็บทรงดีมากๆรุ่นนี้ไม่ต้องเห็นไม่เห็นขอบกางเกงชั้นในเวลาใส่นะ ที่สำคัญผ้ามีความหนาเก็บ shape เก็บทรงดีมากมาในเวอร์ชันของความยาว 25 ใส่แล้วคุมเข่านะคะ แล้วก็ทำให้ดูเอวเล็กสะโพกผายแล้วปลายจะเป็นปลายสอบแบบนี้ค่ะใส่แล้วมั่นใจมากๆแล้วก็สวยมากๆด้วยไม่ต้องมีซับในมากวนใจนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบมีความแตกต่างก็คือว่ากระโปรงทรงสอบของแหม่มจะเป็นผ้ารุ่นนี้ค่ะนะคะมาเลย กระโปรงทรงสอบของเราจะเป็นผ้าที่มีความสเปนเด็ก หนามากไม่มีซับในค่ะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ สามารถที่มีความยืดได้แบบนี้ด้วยนะคะ เก็บ shape เก็บทรงยืดได้แบบนี้ สวยๆแบบนี้พิมพ์รหัสคอควายคอควายและก็ตามด้วยเอวค่ะนะคะ กระโปรงตัวนี้พิมพ์รหัสคอควายคอควายแล้วก็ตามด้วยเอวนะคะ คอควายคอควาย26 28 30 32 34แล้วก็36ค่ะนะคะ พิมพ์รหัสคอควายคอควายแล้วก็ตามด้วยเอวดูนะคะ ที่หมั่นใส่นะ สวยมากๆค่ะนะนี่คือทรงสอบค่ะนะคะ ทรงสอบที่ไม่เหมือนสอบทั่วๆไป ทรงสอบที่มีผ้ายืดได้ และมีความหนาเก็บ shape เก็บทรงค่ะ ไม่เห็นขอบกางเกงชั้นในแน่นอนค่ะนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวที่ไม่มีไม่ได้แล้ว อันนี้ตัดยากมากค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจีบของเราเป็นจีบเล็กจีบนั่นแล้วก็จีบรอบตัวให้แบบนี้ค่ะนะคะ รุ่นนี้ปั่นเครื่องได้เลย กระโปรงของแหม่มทุกตัวสามารถปั่นเครื่องได้นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเอน้องแหม่ม จีบมันจะแตกไหมอ่ะมันจะยับไหมอ่ะและไม่ต้องรีดด้วยค่ะนะผ้านำเข้านี่เขาเจ๋งสุดๆค่ะไม่ต้องกลัวค่ะนะคะจีบรอบตัวนี้นะคะมันจะสอดอกลูกไม้นะคะมาแต่งรอบหารอบชายกระโปรงให้แบบนี้เลยค่ะนะคะเป็นทรงจีบรอบนะแล้วก็มีลูกไม้มาแต่งให้แบบนี้แล้วจีบของแม่เป็นจีบเล็กจีบแน่นค่ะคุณมี่ค่ะปกติท้องตลาดทั่วๆไปเขาจะทำจีบแบบใหญ่ๆนะให้แบบว่า เย็บให้เสร็จเร็วๆอะไรแบบเนี้ย แต่นี่คือมันจะบอกว่าของเราเนี่ยคืองานขึ้นห้างค่ะนะคะพิมพ์รหัสจอจานจอจานจีบรอบตัวนี้มีเอว26ถึง36ค่ะใครรับพิมพ์มาเลยสวยๆนะคะทวนกระโปรงแป๊บนึงค่ะนะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้พร้อมเสิร์ฟนะคะมาเลยนะคะตัวแรกนะคะทรง เขาเรียกว่าเป็นทรงย้วยยาว ทรงย้วยยาวจะเป็นตัวนี้หรือเขาเรียกว่าย้วยวงกลมหรือเรียกว่าทรงบาร์บี้นะพิมพ์รหัสยอยักษ์ยอยักษ์เห็นไหมคะเขาจะทิ้งตัวเป็นช่อเป็นฉากแบบนี้เลยเพราะว่าผ้านำเข้าค่ะน้ำหนักดีมากนะคะย้วยยาวพิมพ์ยอยักษ์ยอยักษ์แล้วก็ตามด้วยเอวค่ะ กระโปรงปลา8ชิ้นนะคะตัวนี้ค่ะปลา8ชิ้นตัวนี้พิมพ์รหัสดอเด็กดอเด็กค่ะ แยก8ชิ้นให้แบบนี้เลยนะคะพิมพ์รหัสดอเด็กดอเด็กแล้วก็ตามด้วยเอวค่ะนะคะแยก8ชิ้นนะคะแยก8ชิ้นดอเด็กดอเด็กค่ะนะคะและกระโปรงทรงสอบแบบที่แหม่มใส่อยู่พิมพ์รหัสคอควายคอควายและก็ตามด้วยเอวรหัสตูดแหม่มขึ้นหน้าจอชัดเจนดูได้เลยนะคะทรงสอบพิมพ์รหัสคอควายคอควายแล้วก็ตามด้วยเอวค่ะนะคะและทรงจีบรอบตัวนี้พิมพ์รหัสจอจานจอจานและก็ตามด้วยเอวพิมพ์รหัสต่อด้วยซ้ายอย่าวรรคอย่าทับอย่าจุดค่ะนะคะนี่คือจีบรอบสวยๆจอจานจอจานจ้า